ส้มตำ เออแปลกเนาะคนมงแล้วอะยิ่งสวยเนาะยิ่งมงมงแล้วเออออร่าขึ้นมากเลยอะ
หนูเป็นหลุมดำแม่หนูเป็นหลุมดำของเขา
<laughs> วีนา ระวังนะคะลูกสาว
เสร็จแล้ววันนี้
เย่กลับบ้านได้นอนละ แล้ว
แล้วที่หลวมลงนะ หลวมจริงเปล่า
ไม่เป็นไรรอ เอ็ม ยู อย่างเดียวเลยนะเออ
ค่ะได้ค่ะ
เออ ขึ้นหลังคาเลยค่ะลูก
ไปทะเบียนอะไรนะ
โอเคไลฟ์สปาคืนนี้ไลฟ์ไหม ไปทะเบียนซื้อแล้วใช่
ขอบคุณทุกคนมาก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ลูกสาวบอกว่าให้ซื้อซื้อไอ้นี่แล้วก็
อะไรอ่ะ
อ่าทุกคนเตรียมซื้อไอ้นี่ละ
รถคันนี้ อาเอวสวยมาก เลิศอุ้ย
เออ
เลยเลยเลย
ลูกสาวบอกว่าจะไปจะไปออกกำลังกาย
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายค่ะ เด็กๆโชคดีพี่ยุ้ยขอบคุณมากนะคะ
เออ เห็นถูกต้องแล้วอะไรของเธอเนี่ยเตยพี่เตยดูสิกูถักผิดคนกูเรียกถูกแล้วฉันเรียกถูกแล้ว เออ ไปเราไปแล้ว
ให้เขาไปก่อน
อ๋อเหรอกูก็เขินนะเออยืนไปเนี่ยเมื่อกี้ฉัน